ชนะในเกมนี้เพื่อที่จะลุ้นตำแหน่งหัวตารางต่อไปนะครับ
รู้สึกว่าทางด้านของชลบุรีจะเข้ามาค่อนข้างที่จะหนาตาครับ
เป็นเสียชาติศรีมาเรื่องนะครับขณะที่หน้าเป้าเป็นสมพรธัญเจริญครับตอนนี้ เริ่มเกมขึ้นแล้วครับชลบุรีบุกจากซ้ายไปขวานะครับ วันนี้เหมือนกับเล่นในบ้านเลยนะครับแม้ว่าจะเป็น เปิดศักดิ์วิ่งไปไม่ยิงครับลาโคสวิชยิงลูกนี้บอลฉลับกำแพงแล้วเข้าไปแล้วครับ1-0ครับโอ้โหได้มาเพราะโชคช่วยด้วยครับ
โอ้โห บอลฉลับกำแพง
แต่มุมเล่นสั้นๆครับอนุชากิจวงศรีแตะหลบมาหนึ่งด่านเปิดมาหน้าประตูมีลุ้นเลยทีเดียวและยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปนิดเดียวโอ้โหดูนะครับ มีโอกาสได้ประตูที่2หลายครั้งครับแต่ว่ายังทำไม่ได้ครับ
กระโดดแพ้ลูกนี้ของสุรนันท์พุกหอมครับบอลข้ามคานไปนิดเดียวครับ
กระโดดไป 45 นาทีกับชลบุรี FC ขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับจากฟรีคิกของดาโก้ในสตูที่ห้องส่งนะครับแล้วกลับมาพบกันต่อในครึ่งหลังครับ
ที่อยู่
เน้น
ชาเติมขึ้นมาทางด้านขวาแล้วก็เปิดลูกนี้ลิบิตตอกส้นให้กับคุชิดะยิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห
เป็นการสวนกลับที่น่ากลัวมากนะครับ โอ้โหคูชิดะยิงในจังหวะนี้บอลไปฉลับนิดนึงนะครับ แต่พูด
โอ้เติมประตูที่2นี่พวกเขาเสียหายครับ มีโอกาสแล้วแต่ทำได้จังหวะนี้ลองยิงครั้งหนึ่งคุชิดะยิงเรียบร้อยครับ2-0โอ้หมดจะได้ก็ได้เลยครับ เป็นประตูที่2ของคุชิดะในฤดูกาลนี้ครับขออภัยครับเป็นประตูที่3ครับ
แม่บทจะได้ก็ได้ง่ายๆนะครับและยิงลูกนี้เหมือนกับจีสโมสรครับเปิดบ้านพ่ายกับชลบุรี FC ไป 0-2 ครับชลบุรีก็ได้ประตูจากราโคเซวิชในนาทีที่16เป็นนาทีที่12ครับเป็นลูกฟรีคิกนะครับในขณะที่ประตูที่2ได้จาก คาสุโตะคูชิดะใน